คนกึบแต่บ่ใส่แมส
ไม่ใส่
แม่มุกขวาไปก่อนแม่
สร้างอาชีพสร้างมืออาชีพ
ใช่ล่ะ
อันนี้ก็มี
ผลงานเขียนได้แต่ว่าชื่อมันเขียนไม่ได้เสียดายเลย คือเราไม่ได้มาเขียน
เรา
อันนี้ผมเขียน
เอางามหลาย สิบจ้าง
<laughs> อ๋อแลมมาแล้วหัวหันขาใส่หมวกซื้อ
เจ้ากลับไปแล้วรุ่น ใช่ครับขับไปเนี่ยดีแล้วเขาทำถนนอยู่
ๆเฮ็ดงามหลายเพื่อสิ
สิบจ้างมาอีก แล้วเพื่อเดียว
โอ้ย
แย่แน่กับปานนั่น
เฮ็ดงามเฮ็ดงามมันเนาะแห่งคือทอด
แล้วเลยบริจ้างอีกไม่เงินจ่อยมานี่
อืม
อันนี้ที่มาเที่ยวมาเอาได้อยู่
อ๋อแสดงว่าแผนทั้งหมดมันบ่เฮ็ดอัน
เขียนทั้งนั้นเลย บ่มีหลอกลวงเลยมีตัว
ตั้งใจมาหลอกเลยเดวิดอย่างเดียวเลย
ตั้งใจมาหลอกเลย
ตั้งใจมากกันแกล้ง
ตามกับระเบิดได้เป็นจุดเป็นจุด
ทุกอย่างเลยแม้แต่อันนี้ก็ยังขาดแน่นอนนี่
ไฟกับพ่อไฟ
อืม
ไอเทค
ไอ้ช่องแสงน่ะก็กระเรกกระลาขนาดนั้นโอ้ยผมประสาท
โอ้ยกระโดดเฮ็ดน้ำบ่ได้เลยนะผมก็ให้มาแก้แล้วก็
แค่ได้สัก
เลี้ยงดีโพดเขาอยากมากินอีก แม่นบ่
ตัวเขาเมียไปกินเขาหา
เข้าได้
เมียจัดให้
เลี้ยงดีโพดแล้วเขาเราเฮ็ดให้บ่คักอยากมาอีก
โลกอนาคตปิดไปเลยเหรอ
ปิดมันก็มี เงินก็เอามา
เอามาจากไหนล่ะ
เพิ่นบ่ปาก มาพวกผมเฮ็ดเฮือนบอกอีกเด้ไปอยากได้คืน
เฮ็ดดีไร มันยังอยู่น้ำดอก
<laughs> โอ
อย่าเอาอย่าเอากระเป๋าตางกระเลกกระลาดมาเบ้าพ่อ
้
แล้วรีบ้านเขาอยู่ห้องน้ำไปแล้วเขาห้องน้ำมาบอก
รีไปจ่อพังเขาได้เลย
บ่ได้ดีล่ะ
เออ
เขาก็ บ่อยากเว้าบ่ได้ยินเขาซัก
พ่อเอผมไปทำงานก่อนนะครับ
วันนี้พอดีบัดนี้
งานมานี่แบบเจ็บท้องมาดิ
อ่านตั้งใจฟัง
อ้อมไปทางนี้ตัว เอออ้อมไปทางนี้นั่งทายอยู่ในห้องน้ำมาแล้ว มันก็เบ้ากันอยู่หั่นแหละเดี๋ยวข้างหลังผมมันแหละมองหน้าก็ดังนั่นแหละ
คือว่าไอ้สั
ฮะ
ไอ้แฮมไอ้แฮมนี่ไหม
ไอ้นอกกระจอกฟังอยู่เนาะ เออว่าอย่างนอก
จอนั่นแหละคนจับพิรุธจอบจับพิรุธเขา
ไม่ได้จับที่รถไฟล่ะ เออเรื่อง ปวดท้ายมันมันไผสิไปบอกล่วงหน้าได้เนาะ ว่าสิจะปวดท้ายตอนไหนเนาะ เทวดาดึงไว้ตัวนั้น
เอาสีนั่นใส่แล้วเปล่าวะ
เทวดาดึงไว้เทวดาอยากให้หู
ไอ้ มีมัด
ฮ่ามันหายลูกน้องมัน ทำมันเร็วๆหน่อยดิ ทำ
บ่มันบ่ถือคือบ่ถือ ไม่ได้มันเอา มีเทือหนึ่งถือหามือเทือหนึ่งสามตัว
อืม
แล้วเลขล่างถือยุบ หาบาทสิบบาท
งวดนั้นเด้เพิ่นตึกรางวัลที่ ที่สี่หรือที่ห้านะสี่หมื่นนะ
ที่สี่
เออ ไปสองใบ
เออ
แล่นอ้อมเหินเลยนู่นนะ
แปด